สวัสดีค่ะ คุณลักกี้ชยานันท์นะคะ จากไมค์ทองคำของเรานะจ๊ะ ไปใส ไปใสสิไปใส สิไปใส ตายซะ หนีไป หนีไป อย่าให้มันได้พูดได้เกิดอย่าให้มันได้พูดได้เกิด ขวางขวางขวางอยู่ขวางอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิแม่เกมส์เมอร์นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะมิตรรักแฟนเกมนะคะ ทุกคนเลยนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์ให้อิแม่เกมส์เมอร์นำเด้อนะคะ บอก เออ <laughs> มาอีกสองที่6 ล้านคนดูเข้ามาเลยนะคะ อีกสองที่จ้านะคะ โอ้ย พี่ทิศไอซ์นี่เขาไม่มาเล่นกับเราเลยเหรอ พี่ทิศไอซ์เนี่ย เออ <laughs> ลอยหลัง ลอยหลัง อีกหนึ่งที่ อีกหนึ่งที่นะจ๊ะ อีกหนึ่งที่ขึ้นมาได้เลยเด้อนะคะ อีกหนึ่งที่แชร์แล้วขึ้นมาได้เลยจ้านะคะ แชร์แล้วขึ้นมาได้เลยนะคะ แนนโนเฮ้ย ลักกี้ ลักกี้ นี่เน็ตไอดอล ใครจะเล่น ใครจะแบกเน็ตไอดอลไหม <laughs> จบตาผมไปเจอกันพรุ่งนี้ โอเคจ้านะคะ ใครจะแบกเน็ตไอดอลไหม สวัสดีค่ะ คุณลักกี้ชยานันท์นะคะ จากไมค์ทองคำของเรานะจ๊ะ <laughs> นี่นะคะ แบกด้วยนะ วันนี้คุณลักกี้จะเล่นอะไรคะ นี่ <laughs> ลักกี้นะคะ เน็ตไอดอลของเรานะคะ สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง Facebook นะคะ ลักกี้ชยานันท์ฤทธิ์สำแดงนะจ๊ะ แล้วก็ช่อง YouTube นะ ลักกี้ชยานันท์ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวมีเมดแล้วนะหนูเล่นอะไรได้คะ
ไฟเตอร์เล่น support ได้เล่นอารัมได้เล่นมังกรได้
อ๋อ มอทอส
ป่าได้
ป่าได้ ถ้าอย่างนั้นหนู offlane ได้ไหม
เล่นได้
โอเคค่ะ นี่นะคะ ลักกี้ชยานันท์ของเราเล่น offlane นะจ๊ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
<laughs> ก็ป่าไปสิ หรือจะให้ลักกี้ป่าก็ได้นะลักกี้ก็ป่าได้ ถ้าอย่างนั้นลักกี้ป่าเลยแล้วกัน โชว์สเต็ปเลยค่ะ <laughs> ลักกี้บอกต่อให้นะจ๊ะไม่ต้องแบนก็ได้
คุณเลือกแล้ว
เอาเอลซูมันมาเอลซูหรือให้ยะเตะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอา จักแล้ว <laughs> จักแล้ว
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ออฟเลนให้ยะเตะออฟเลนเหรอแม่นเหรอ เดี๋ยว อ๋อได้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 
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อย่าร้องนะไฮยาติอย่าร้องนะ พิมพ์บอกด้วยค่ะโอเคค่ะ ลัมเบอร์บ่เกิดแมวค่ะเนี่ยเอาเป็น บอลดำดีกว่าเนาะ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
บ่ช้ำปันใดแมวเอาตัวถนัดแล้วกันเนาะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มันต้องอีช่วงจับซูมือน่ะลัมเบอร์ก็ได้อยู่เด้แต่ว่าคันลงแรงอีแม่ขอจับบอลดำแล้วกัน เจอโอมา แบกลักกี้กันด้วยนะจ๊ะลักกี้ <laughs> อย่าลืมนะจ๊ะฝากติดตามผลงานน้องนะมีหลายช่องทางมากๆเลยนะทั้ง Instagram นะคะ Facebook นะคะแล้วก็ YouTube นะคะลักกี้เชียนันท์ เพิ่นร้องเพลงมวนเด้กุหลาบแดงเนี่ยมวนคักเด้ <laughs> แนนโนเขาใช้ชื่อว่าแนนโนนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะหลังจากบ่าย 2นี้นะคะอีแม่จะไปเจอทุกคนที่ช่อง TikTok นะจ๊ะชั่วโมงหนึ่งนะใครที่เป็นเพื่อนอีแม่นะคะในช่องทาง TikTok สามารถไปกดติดตามต่อได้เลยเด้อนะคะเดี๋ยวไปหาไทยพี่น้องทั้ง TikTok กัน <laughs> เอาไปหาไทยพี่น้องทั้ง TikTok นะ ขอบคุณ3 ล้านคนดูด้วยนะคะที่เข้ามากดใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็ยังอยู่ด้วยกันนะคะจนถึงณบัดนี้นะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
วันละก็ไป
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดูแลป่าอย่างดี จะดูแลป่าเป็นอย่างดี
A warrior's soul burns bright
โอ้ยแครี่สองตัวนี้เขาต้องได้แล้ว
forever.
อ้าว
I am never alone.
เอลซูข่อยตายแล้ว
Our Dragon Lane Tower is under attack.
น่ะบอลดัมไม่มาช่วยเนี่ย <laughs> ใจร่มๆต้นเกมใจร่มๆ
I do not bow to time.
ตีทาลักกี้ตีทาลักกี้เฮ้ยแวนมาแวนมาเยอะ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  คุ้มครองให้อยู่คุ้มครองให้อยู่ แม่ ดูสเต็ปการเล่นของลักกี้นะฮะ เอา ยามตีฮะยามตีฮะ ยามตีฮะ พอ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  จะเอาอีกแล้วนกนกจะเอาเหรอนก ว้าว ได้บอแวน
Dragon and Slayer have appeared.
แลนช็อตช็อตเฮ้ยให้ยะเตะ
I do not bow.
ใครทำลักกี้
Invading jungle.
ตูเลน
Our Slayer Lane Tower is under
แก้แค้นไหมไอ้ไก่
I am never alone.
Our Slayer Lane Tower is
ขอป่าแป๊บโอเคเลยหนู ค่อยๆป่าไป โอ้โหมึงจะเกินไปแล้ว จะตายจะตายมีตัวจะตายสองตัว
Our middle lane tower is under attack.
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
โอ้โหมันมาแบบโผแบบนี้เลยเนาะ
Slayer has been defeated.
ตูเลนจะเกินไปแล้วนะกำเริบคือเสิร์ฟสาร <laughs> ตามไปแก้แค้นโดนเขากดนะหนู <laughs> แม่สาวน้อยใจร่มๆอย่าเพิ่งแค้นมัน
Once again be ours.
มันมาอีกอะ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  โอ้โห ปั่นเป็นเครื่องปั่นน้ำ มันไปหาปลา มันไปหาปลา ไปหาซิว ไปหาซิว
ช่วยดู ฮายาเตะฝากดูบัฟแดงให้
Our Dragon Lane Tower is under attack.
โอ้โห เจอนก เจอนกบินค้าป้อม สวย
Enemy has been defeated.
สวยงาม
Nice! Dragon has been defeated.
ตานี้ต้องได้แล้วเฮา
Our Slayer
ตาเมื่อกี้เฮายื้อโดนไปหน่อยเฮายื้อโดนไปหน่อย
Face me!
กำเริบมาก กำเริบมากตัวนี้ เนี่ย
Our middle lane tower
อีตัวเนี่ยกำเริบมาก มันกำเริบมาก
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
นกมา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมันบินเทียเดียวเบาดำกระต่ายเด้อเนี่ย เอาแล้วซิวโดนอีกแล้วซิว ไออีตูอีตู ไปใส่ไปใส่สิไปใส่ สิไปใส่ ตายซะ <laughs> สิไปใส่มาทำไม
Our middle lane tower
โอ้ยมันมาว่ะ มันมา มันมา
An ally has been defeated.
มา มันมา เขาหิวเองแหละ ยังไม่ทันได้กินข้าวเที่ยงบ่โอ้ยสวัสดีจานดมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิแม่เกมเมอร์นะจ๊ะ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะ ช่องจานดมไปติดตามได้แล้วนะจ๊ะวันนี้ นะ เพื่อนกับ stream ROV เหมือนกันนะจ๊ะ ฟังนั่นกันเป็นตีแบบ ตึงๆแน่นะ <laughs> เออ
Your tower has been destroyed.
ได้กลางได้กลาง ตู่กับนกไป ตู่กับนกไป เขาต้องเอาคืนอ่ะ เอาคืนความนี้ได้ปะ
Our middle lane tower is
ใกล้ๆได้ปะเนี่ย นกโดนอะไร โดนฝังสองจ้ะฝังสองเลยเนี่ย ตูเลนอยู่ล่างจ้ะตูเลนอยู่ล่าง ตูเลนอยู่ล่าง
Once again be ours. Crush you.
สูบอะไร
Ultimate.
ฉันต้องออกแข่งไหมเนี่ย หนู อีกตัวหนึ่งไอตูเอามัน <laughs> ยานเอากลางอยู่จ้ะ ยานกับนกอยู่กลาง
โจมตี
Our middle lane tower is under attack. Your tower has been destroyed.
นกไปหาไอ้ไก่เด้อ
Your team has destroyed a tower.
ยานตามไปหลังด้วย อีกน้อยเดี๋ยวนึงนี่แล่นไปทุบมันได้ปะนี่
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
อะไรอะอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ
An enemy has been defeated.
เกินไปแล้วนะเป๊ะ
Slayer has been defeated.
โอ้ยเยอะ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  หนีไปหนีไป
Bloodbath. Dragon and Slayer have evolved.
เออ ไปไป เฮ้ยตูเลนจะตาย
Shut down. Enemy double kill.
ตูเลนเอ้ยเอามันแน่หนู หนูมันจะช็อตมันจะช็อต
Your team has destroyed a tower.
บอลำบอลำ <laughs> บอดำของเราคู่สู้ชีวิตมากตอนนี้ <laughs> อย่าให้ฉันเกิดนะ นี่อีโอมาเนี่ยมัน โอมาอยู่ในพุ่ม ฝังโอมาไว้แล้วจ้ะโอ้ยมันฟิกออกได้ ตายซะสมน้ำหนัก
Been defeated. Holy Dragon has been defeated.
ดาร์กเราหรือดาร์กเขาเนี่ยดาร์กเขา เอลสุช่วยเอลสุหน่อย
An enemy has been defeated.
เคลียร์คลิปกันเนาะ เคลียร์คลิปกัน ตายแล้วเอลสูเอลสูโดน
I do not bow to time.
นกหลังนกหลัง ฝังแล้วจ้ะ โอ้โห แต่ว่า อีตูเลนมัน นิดเดียว นิดเดียว <laughs> อีตูเลนมันเกิดมาก <laughs> อีตูมันไก่ เอ้ย มันไก่พนามันป่าใช่ไหมเนี่ย ว่าแล้ว อันตีมาแต่ละเทียนี่หายวับเลย
Dark Slayer has been summoned.
สู้เขาลักกี้ สู้เขา ใจร่มนะจ๊ะ <laughs> ลักกี้กำลังเคลียร์เลนอยู่
รวมตัวเตรียมบวก
ลุ้นมาก หาจังหวะดีๆเล่นก่อน
An enemy has been defeated.
อีแวนอีแวนเข้า อีแวนเข้า ได้ไหมตูเลน ตูเลน ต้องตายแล้วแหละ ยานมา ยานมา ยาน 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 โอ้โห
An ally has been defeated.
ยานทำไมมันแรงจัง
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ตายแล้วฉันตายเจ็ดแล้ว โอ้ยแต่การเข้าก็ได้อยู่นะ เอาแว่นการ์ดเขาดันบนอยู่ เอานก ถ้านกไม่เคลียร์นั่นป้อมแหกเลยนะนั่น จัดไปค่ะ เขาเสียคิ้วหลายกว่าเขานะ แต่ว่าเงินกับว่า มันอาจจะเงินน้ำเพราะว่าเขาเสียคิ้วหลาย ฟังนกได้ ฟังนกได้ ตายค่ะ โอ้ยแว้นเข้าหลัง โอ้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  อีหยาน หนู หนูไหวไหม เอาขาป้อมเลย อีอันนั้นตายบ่ บ่ตายอีก โอ้โห ได้ตัวเดียว โอ้โห อีหยานมันแรงมากเลยนะ แต่สมน้ำหนามันเริ่มแจกแล้วแหละ มันมั่นใจว่ามันชนะแล้ว มันมั่นใจว่ามันชนะแล้ว นิ้วล็อก <laughs> เฮ้ย โอ้โห
An ally has been defeated.
ตายไหมโอ้โห อีตูเลนตัวเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยเอาอีกแล้วตายโอ้โหตูเลน
Enemy triple kill.
My God
Your tower has been
ขนาดนั้นเลยเหรอตูเลน ขนาดนั้นเลยเหรอตูเลน
Enemy has been defeated.
รอเพื่อนรอเพื่อนอีก5 วิไฮยาเกะไฮยาเตะเกิด
ถอย
อีก5 วิไฮยาเตะเกิด
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
แต่ลมลงเขา มาแล้วไฮยาเตะ
An ally has been defeated.
ตูเลนมาตูเลนมา อย่าเล่นก็เนาะแต่รมๆ อีหยานมาอีกไอ้ผีปอบนี่ ก็จะเกิดไปไหนเนี่ยฮะ ก็จะเกิดไปไหนเนี่ย
Double kill. You have